โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขออนุญาตเพื่อนช่างด้วยนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ปั๊มน้ำรถยนต์นะครับ ปั๊มน้ำรถยนต์ ปั๊มน้ำรถยนต์ก็จะมีหลักการทำงาน คล้ายคลึงกันนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มอีกตัวหนึ่ง ซึ่งผมกำลังกำลังทำการซ่อมแซมอยู่ ก็จะพามาดูหลักการทำงานว่าภายในปั๊มน้ำรถยนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ปั๊มน้ำรถยนต์โดยทั่วไปตามความเข้าใจของผมผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ปั๊มน้ำของปั๊มน้ำรถยนต์เนี่ยเขาจะเจาะรูเอาไว้รูหนึ่งแบบนี้ ตัวนี้เจาะไว้สองรูนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเจาะรูเอาไว้หลังใบพัด ตรงนี้จะเป็นมูเล่ใบพัดนะครับ มูเล่เพื่อต่อสายพานใบพัด ข้างหลังมูเล่วิศวกรก็จะเจาะรูเอาไว้อย่างนี้นะครับ เจาะรูเอาไว้ ประโยชน์ของการเจาะรูเอาไว้เพื่ออะไร ก็คือเพื่อให้เรารู้ว่าถ้ามีน้ำออกจากรูเนี้ยแสดงว่าซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับ ซีลจะอยู่หลังรูนี้เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ก่อนถึงใบพัดปั๊มน้ำด้านในจะมีซีลป้องกันน้ำรั่วอยู่ในแกนนะครับ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับ อยู่ในเนี้ย พูดง่ายๆมีลูกยางคั่นเอาไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมีดจิ้มดูจะได้เห็น นี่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 นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะมีลูกยางกั้นเอาไว้อยู่ ลูกยางตัวนี้เขาเรียกว่าซีลนะครับ ถ้าหากว่าซีลรั่ว น้ำจะไหลออกมารูด้านหน้านี้ทำให้เรารู้ว่าซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับ เราสามารถถอดยากกันนะ เอาแม่แรงอัดออกแล้วก็เปลี่ยนซีลใหม่ก็ได้ แต่บางครั้งเปลี่ยนแล้วไม่อยู่ บางครั้งก็ถ้าอยากให้จบทีเดียวก็ซื้อทั้งชุดเลยนะครับ ซื้อทั้งชุดเลยแบบนั้นนะครับ ซีลก็คือลูกยางเนี่ยแหละครับ ลูกยางกันไว้ตรงนี้เอาโอเค อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับ อ่ามาดูแค่นี้ สรุปง่ายๆ ถ้าน้ำรั่วหลังโมเล่ปั๊มน้ำรั่วในรูที่ที่วิศวกรเขาออกแบบเจาะรูเอาไว้เนี่ย ถ้ามีน้ำรั่วออกด้านหน้าเมื่อไหร่ แสดงว่าซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับ ให้ทำการถอดปั๊มน้ำมา แล้วก็ถอดซีลเปลี่ยนนะครับ หาอะไหล่มาเปลี่ยน ถ้าอยากให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็เปลี่ยนยกชุดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าน้ำรั่วด้านหน้าคอปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ ด้านหลังมูเล่เนี่ยนะครับ แสดงว่าซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับผม ขอบคุณครับ